สวัสดีครับผมกบนาครับ ก่อนอื่นครับหายไป2วันครับ ก็ พักผ่อนครับ เสียงหาย คือขอแสดงความเสียใจกับหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลข61นะครับ แต่ส่วนใหญ่ครับคลิปที่ผมมาลงครับ คือมันไม่มีเลข43เลยนะครับไม่มี43เลย แต่ก็เสียดายเหมือนกันครับผมก็ซื้อเหมือนกันครับผมซื้อ893ครับ ซื้อ893เยอะพอสมควรแต่ก็ไม่ออกครับ ถามว่าผมถูกเลขไหม ผมตอบตามตรงครับว่าเลข3ตัวผมไม่ถูกครับงวดนี้คือผมไม่ถูก ผมไปถูกแค่เลข61เลขเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ ผมถูกตาม ของเจ๊จ๋ากับ ที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ061นะนั่นแหละครับถูกแค่ นิดหน่อย กับสมาบถูกนะครับเพราะว่าหากลบกบนี่ครับ ติดลบเป็นหางวาวเลย คือผมก็ซื้อเลขหลายตัวเนาะ แล้วก็มันถูกแค่เลขล่างนิดเดียวครับมันกับบ่คุ้มหรอกครับ ก็กราบขอโทษขออภัยจริงครับที่ว่าเลขมันไม่เข้าเนาะ มันไม่เข้า3ตัวแบบจังๆ ถ้าหากว่าเลขออก893ครับรับรองว่า ได้เยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องขอกราบขออภัยจริงครับ ที่ทำให้คน ทุกคนเนี่ยไม่ถูกเลขผมก็ไม่ถูกเช่นเดียวกันนะครับเนาะผมก็ยอมรับว่า ถูกแค่61 61นิดเดียวกับสมาบถือแหละครับ วันนี้ครับ ผมกับพักไป2วันครับไม่ได้ เล่า แนวทางครับเพราะว่าพักผ่อน หลายคนถามหา มากครับถามหาอย่างหลายเลยว่ากบนาเสียไปใส่นอ สิหยุดละบ่ ผมยังไม่หยุดครับแต่ว่าสิ่งที่ว่าผมจะหยุดก็คือว่าตุ้มมหามงคลของหลวงปู่ คือจะหยุด คือวันที่5ธันวาครับ อีกแค่ไม่กี่วัน ขณะที่ว่าผมยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องยังสิยังมีคนทักมาสอบถามเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันไก่หอดเวลาที่ว่า จะครบกำหนดแล้ว แต่มีคนที่ว่าทักมาแล้วก็ มาเสามาบูชาเนี่ยก็คือเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ ทุกคนที่ว่า ยังสนใจยังอยากบูชาก็ยังมีโอกาสแล้วก็ยังมีเวลานะครับนะบางคนผมทักมาจองไว้เยอะพอสมควรเหมือนกันผมก็จะได้ลงซื้อลงหนังนะครับบางคน อาจจะไม่ทันครับปีใหม่ก็มาสั่งจองไว้ ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงครับว่า ผมจะหยุดแล้วผมจะไม่มีตุ้มเนาะผมก็ยังมีอยู่ครับเพียงแค่ว่าผมจะพักตามที่คำว่าปู่จำลองเราบอกครับว่าให้ผมหยุดพักสักระยะหนึ่งครับ ทุกคนครับผมจะบอกว่าผมจะขอพักสักระยะหนึ่ง เพราะว่า ให้เราพัก ประมาณนั้นครับเดี๋ยวหลังจากนั้นครับค่อยว่ากันแต่คนที่จองไว้ผมก็ยังลงชื่อลงเอียงปกติครับ ผมแปลกใจมากครับ ผมแปลกใจมากมากๆครับคือ ไม่อันนี้คือผมบอกเรื่องจริงก่อน คือ843เนี่ยคือไม่มีคนถูกนะครับ บ่ค่อยมีไผทักมาบอกผมว่าถูกเลข843แต่มันมีความบังเอิญอยู่ที่ว่า แปลกมากงวดนี้ มีคนถูกลอตเตอรี่ เยอะพอสมควรครับแล้วก็ทักมาบอกผมว่าถูกรางวัลที่5บ้าง รางวัลที่4บ้าง รางวัลที่3บ้าง ผมก็ได้บอกกับหลายคน เยอะพอสมควรครับ แล้วก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ บางคนถูกรางวัลที่3 2-3 ใบ รางวัลที่4หลายเจ้ามากครับเป็นกระทั่งบอกว่า แม่ถูกรางวัลที่3เด้อ พี่ถูกรางวัลที่4เด้อ จังสิครับแปลกมาก แล้วก็ถูกจากเลขหยังเนี่ยคือผมก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าหลายๆคนครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกรางวัลน่ะได้เลขจากที่ว่าความฝันคำนั้นประมาณล่ะแล้วก็เพิ่นก็ไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า เพิ่นพากันถูก โดยที่ว่าเพิ่นบ่เคยถูกเลขลอตเตอรี่เนี่ยมานานมากๆอย่างมากก็ถูกแค่เลข2ตัวท้ายแต่ว่างวดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย1 ธันวาเนี่ยคือเพิ่นพากันถูกรางวัลที่5ที่4ที่3เยอะพอสมควรครับถูกตามเลขความฝันนี่แหละแล้วมันก็ไปบังเอิญที่ว่าพากันถูก นั่นแหละ ที่ไปที่มา มื้อนี้ผมก็เสียใจครับเสียใจบ่ก็อาจจะเสียใจแล้วก็เสียดายด้วยเนาะผมซื้อเลข893แต่ว่าเลขมันออก843มันก็ไม่ถูกครับ มันผิดแค่น้อยเดียว ถ้าหากว่า เลขไอ้4บ่มากครับผมคิดว่ามันมาแน่นอนครับคือ893เพียงแค่ว่า4ครับมันมากันมันก็เลยออก843ก็ใครที่ว่าถูกผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับใครที่ว่าไม่ถูกผมก็ไม่ถูกครับงวดนี้ไม่ถูกครับ หมดเยอะคือกันครับถามว่าหลายๆคนว่ากบนาซื้อเลขตัวไหนผมก็ซื้อตามที่ว่าทุกคนทักมาบอกนะครับ วันนี้ครับผมก็จะขอตามเลข05เลข เจ้าที่ตายายบ้านผมแล้วก็15เลขของหลวงปู่แล้วก็04เลขของหลวงปู่นี่คือผมจะตามครับ05 15 04นี่คือผมจะตามส่วนเลข3ตัวครับ ผมชอบ389งวดเมื่อกี้ผมซื้อ893มันออก843งวดนี้ครับกบนาจะซื้อเลข389นี่คือต่องวดวันที่16ธันวาคม67งวดนี้ครับเลขออก3รอบ1ธันวา16ธันวาแล้วก็30ธันวาครับ ยังมีโอกาสอีก2ครั้งครับยังมีโอกาสอีก2ครั้งก่อนจะถึงสิ้นปี รอลุ้นไปด้วยกันครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะงวดที่ว่าออกเลข221นั่นคือปู่จำลองเราทักผมก็เลยอาจจะได้โชคแต่ว่างวดนี้ครับปู่จำลองงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ปู่จำลองไม่ได้ทักก็เลยบ่ได้โชคครับ บางคนถามหาปู่เยอะมาก ปู่ครับ เราบ่ได้อยู่สำนักสงฆ์แล้ว คือปู่ ออกธุดงค์จากสำนักสงฆ์คือปู่เนี่ยได้เดินทางไป กัมพูชาครับ เดินเท้าไปกัมพูชา ไปได้สัก พักแล้วครับ คือปู่เราก็บ่อยาก ให้ไผฮู้เรื่องราวของเราปานใดครับ เพราะว่า มันมี เหมือนเหรียญครับ เหรียญมันจะมีสองด้าน เหมือนกันครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบกับปู่ เพราะว่ามีคนจ้องเยอะ พอสมควรครับบ่แม่นว่าจ้องในทางที่ดีนะครับ จ้องในทางที่ คิดลบกับเรานะครับ คือเราก็เลยบอกว่า เราอยากอยู่ในส่วนตัวของปู่มากกว่าใช่ครับ เราก็เลยบ่ค่อยอยากให้ไผแบบไปวุ่นวายประมาณนั้นครับ เพราะว่าเราอาจบ่อยากให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็เราก็บ่ได้ว่าหยังสิครับ มื้อนี้ก็เลขต่องวดของผมครับ เหมือนที่ว่า อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือผมก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะที่ว่าเลขมันไม่เข้า ผมกับบ่ถือเหมือนกันครับ 16 ธันวาคม 67 ครับก็ลองลุ้นอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนเลข 843 ครับในคลิป บอกตรงๆครับว่าไม่มี แต่ว่า 61 ครับ มีเป็นบางเจ้าอยู่ 61 ไอ้งวดก่อนครับ 61 เยอะมาก มันก็บอกออกตามงวด แต่ว่าเดี๋ยวเราลุ้นครับ 16 ธันวาเนี่ย ผมจะตามคลิปความฝันของแต่ละคนครับ เอามาเล่าให้ทุกคนได้เป็นแนวทาง ส่วนตัวเลข กะรอลุ้นกันอีกรอบนึง ส่วนหลายๆคนครับที่ว่า อยากทักสอบถามตุ้มนะครับเนาะ ตอนนี้ก็คือยังมีเวลาครับอยู่อีก 2-3 วันเนาะ ถ้าหากว่าใครยังสนใจครับ ทักมาสอบถามได้ ตุ้มมหามงคลเงินล้าน ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะได้เงินล้านจากตุ้มกับ ประมาณหนึ่งแหละครับ แล้วก็อีกสักพักไม่อีกสักพักครับ ช่วงนี้ครับคือผมไม่ค่อยได้เอาแนวทางปาฏิหาริย์ของแต่ละคนครับมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า เหมือนที่ว่าไปครับ บางคนก็ยังไม่เจอ บางคนก็เจอกับตัวเองแล้ว บางคนก็ได้โชคแบบที่ว่าไม่เคยถูกก็ถูก เหมือนกับงวด1 ธันวาครับ มีคนถูกลอตเตอรี่หลายเจ้ามาก รางวัลที่5ที่32คือหลายๆคนครับ ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ ไม่เคยถูก ก็ไม่เคยถูกเลย ก็ยังถูกมาแล้ว ล่าสุดนี่ครับ เดี๋ยวลองลุ้นนะครับนะว่างวดนี้จะมีความฝันของผู้ใดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนหนึ่งครับต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่ว่า เมตตาและก็นำตุ้มไปบูชาให้ทุกคนเห็นผลนะครับนะเร็วๆเร็วๆวันนี้ ถ้าไม่เกิดวันนี้ก็ขอให้เกิดวันหน้า ถ้าไม่เกิดวันหน้า ก็ขอให้ หลวงปู่ครับเราปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับผม